ตอนนี้นะครับ จอด ตรงหน้าดอนเมืองนะครับ แต่ว่าฝั่งตรงข้ามนี่จะเป็นสถานีรถไฟดอนเมืองผมจะรอ รับผู้โดยสารนะครับ ฝนก็ตกจอดตั้งแต่ 4:30นะครับ 4 โมงเย็นนะครับ1 ชั่วโมงแล้วนะครับยังไม่ได้ผู้โดยสารเลย วินแรกด้วยนะครับ ฝนก็ตกนะครับไม่รู้จะได้ไปไหนนะครับเดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับว่าจะได้ผู้โดยสารเพราะว่ารอฝั่งสถานีรถไฟนะครับ ขาเข้าวิภาวดีนะครับ1 ชั่วโมงแล้วนี่ 5:30แล้วยังไม่มีผู้โดยสารลงมาเลยแต่ได้ยินเสียงรถไฟลงมาอยู่นะครับไป เดี๋ยวรอกันว่าผู้โดยสารเขาจะไปไหน คงไม่นาน เนี่ยข้างหน้านี่น่าจะเป็นผู้โดยสารนะครับ เดินลงมาเนี่ยแต่ เพราะว่ารถไฟมาพอดีเมื่อกี้เนี่ย เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าไปไหนเอาสาธุไปเคหะบางพลีเนี่ยนะเที่ยวเดียวเนี่ยเอาให้คุ้มไปเลย ผู้โดยสารล้มนะครับมันลื่นครับ ถามเปิดประตูแล้วนะครับ ไปไหนครับ
แอสปายงามวงศ์วานค่ะ
งามวงวาน
ใช่
เอสปาย
เดี๋ยวถึงเกษตรแล้วเลี้ยวซ้ายไปยูเทิร์นอะ
โอเคครับ เกษตรเลี้ยวซ้าย เป็นคอนโดเหรอครับ
เป็นคอนโดค่ะ
มันอยู่ตรงไหนครับ
อยู่ตรงแยกพงเพชรอะค่ะ
แยกพวงเพชรเลี้ยวซ้ายใช่ไหม
แยกพงเพชรยูเทิร์นกลับมาก็ถึง
อ๋อ โอเคครับ ครับ โชคดีครับ ส่งผู้โดยสารเสร็จเรียบร้อยนะครับ รับตรง หน้าสนามบินดอนเมืองนะครับ มาส่งที่เอสปายตรงแยกพงเพชรงามวงวานนะครับ เตอร์ขึ้น121 บาทนะครับ กลับมาเมื่อกี้ก็เจอม็อบนะครับ ผมก็ลืมทักทายท่านนะครับอ๋อกับสวัสดีนะครับ พอดีว่าจะไม่ทำคลิปด้วยแหละ ว่าจะทำ ลองทำดูนะครับ ลองกล้องพอดีได้ขากล้องมาใหม่นะครับ ได้กล้องตัวจับกล้องมาใหม่ ก็เลยลองว่ามันจะสะเทือนไหมนะครับ ก็เลยเอามาลองคลิปน้ำย่อยนะครับ น้ำย่อยน้ำย่อยนะครับ
ครับ
ก็ชื่อนนท์ห้า
ครับ ออกนี่แหละครับ
ออกซ้ายนี่เหรอ
ว่า
ซ้ายนี่อ๋อวนหลังมอใช่ไหม
ออกวนออก ครับหรือว่าจะอยู่ตรงนี้เลยกลับไปนี่ก็ได้
อ๋อ
ใกล้ๆนี่ครับ
เป็นไรไม่เป็นไรครับ ขวานะครับ
ครับครับ ขอตรงนี้แล้วครับ
โอเคครับ51คิด50 10
ตอน40ก็ได้พี่
40อ้าวขอบคุณครับ เรียบร้อยนะครับ ที่จะได้ผู้โดยสารก็ได้ต่อนะครับ <laughs> ที่ไม่ได้ก็คือจอดตั้งนานนะครับเนี่ยอย่างนี้แหละครับเรา ผมจะบอกอันหนึ่งนะครับ ส่งผู้โดยสารเสร็จเมื่อกี้นะครับผมจะบอกอันหนึ่งนะครับ ว่า ขับแท็กซี่นะครับขับแท็กซี่เนี่ย คือหนึ่งเนี่ยสติเรานะครับสตินี่ให้อยู่กับพวงมาลัยนะครับเพราะว่า ถ้าท่านขับรถนะครับ ในกรุงเทพเนี่ยถ้าท่านไม่มีสตินะครับ ท่านหรือว่าท่านคิด อย่างอื่นนะครับอย่างเช่นผมเนี่ยที่ผมเคยว่าขับรถเนี่ย ต้องมีสตินะครับถ้าขับรถแล้วไปคิดนู่นคิดนี่นะครับหรือเรื่องอดีตที่ผ่านมานะครับ ผมว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ 100% แล้วครับหนึ่งเราต้องชนท้ายเขานะครับชนท้ายเขานะครับหรือว่า พาลูกค้าเขาเลยซอยบ้างหลงทางบ้างนะครับเพราะว่า สติเราไม่อยู่กับเนื้อกับตัวนะครับ อย่างผมนี่บางทีก็ยังคิดเลยนะครับ คิดไปแล้วก็ไม่มีประโยชน์นะครับ เราคุยกับผู้โดยสารอย่างนี้อย่างนี้ไปปุ๊บเดี๋ยวมันก็ลืมเองนะครับผมแนะนำเลยนะครับ อย่าง ในลักษณะเหมือนผมนะครับผมก็เลยพูดให้ฟังนะครับท่านเหมือนถ้าท่าน มือใหม่นะครับมาขับแท็กซี่ ผมก็แนะนำนะครับ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับอย่าเพิ่งไป ขับเร็วหรือว่าค่อยๆไป ผู้โดยสารบางคนเนี่ยแท็กซี่บางคันเขาวิ่งไป เขาก็อาจ จะเลยก็ได้ประมาณนี้นะครับ อาจจะเลยก็ได้ถ้าเราคล่องนะครับถ้าท่านนำมาขับเนี่ย ก็ค่อย รู้หลักรู้แหล่งแล้วก็ค่อยรีบก็ได้นะครับ ตอนนี้ผมอยู่แถวคลองประปานะครับแถว มอธุรกิจนะครับ ผมว่าจะเข้าบ้านสัก ทุ่มหนึ่งหาอีกสัก100-200ไม่รู้จะได้หรือเปล่าหาค่าก๊าซก่อนแต่ว่า วันนี้ผมได้ตังค์มา800แล้วนะครับ ว่า3 ทุ่มนี้จะได้ถึง1,000ไหม ถ้าเราขับไปเรื่อยๆนี่ก็สบายนะครับไม่ต้องไปคิดไปเครียดอะไรมากมายนะครับ อย่างที่ผมบอกนั่นแหละ ว่า ขับแท็กซี่เนี่ย หูตาต้องไวนะครับมองผู้โดยสารแล้วก็คำนวณว่าเฮ้ยเขาน่าจะขึ้นรถไหมเขาน่าจะ โบกเราไหมนะครับเราต้องคำนวณผู้โดยสารด้วยดูมือเขาด้วยดูตาเขาด้วยนะครับใช่ว่าท่านขับรถไปท่านเล่นโทรศัพท์ไปท่านอันนี้ไปเนี่ยรับรองครับท่านไม่ได้ผู้โดยสารหรอกครับ ท่านก็จะได้ชนท้ายเขานั่นแหละครับ เนี่ยอย่างผมมาขับอย่างเงี้ย ก็คือไปเรื่อยๆครับก็คือ ลืมเรื่องอดีตลืมไปเลยนะครับ ก็คือเราได้เงินนะครับเนี่ยวันนี้ได้800แล้วถ้าหาอีก200เนี่ย ก็คงเป็นการ์ดหาอีก400กะว่าจะเข้าบ้านนู่นแหละครับ2 ทุ่มถึง3 ทุ่มนะครับไปเรื่อยๆ ผมมุ่งหน้าไปข้างหน้าเนี่ยครับจะเป็น ไปทางคลองประปาไปทางถนนแจ้งวัฒนะนะครับผมไม่รีบนะครับเขาแซงไปก็แซงไปว่าผมไม่มีผู้โดยสารผม ตามตูดรถเมล์นะครับวิชาเก่านะครับตามท้ายรถเมล์นะครับ <laughs> แถวมอธุรกิจนะครับด้านขวาเนี่ยนะครับ ท่านลองมาขับดูแต่ว่าท่านมือใหม่เนี่ย แนะนำอย่าเพิ่งมาเลยครับเศรษฐกิจแบบนี้ ท่านควักตังใจค่าเช่าแน่นอนนะครับ <laughs> ใจเย็นๆก่อนนะใจเย็นๆก่อนนะครับเพราะว่าโอ้ มันเศรษฐกิจไม่ดีนะครับ อันนี้ผมก็แค่ว่ามาขับเพื่อ ไปเรื่อยๆแล้วอีกอย่างหนึ่งก็มีวิชานิดนึงนะครับก็เลยมาลองขับมาอะไรมันก็ได้นะครับถ้าถามว่ามือใหม่ท่านจะมาขับนี่ท่านต้องร้องโอกแน่เลยนะครับเพราะว่ามัน หาตังค์ยากนะครับ วันนี้ผมออกมาตั้งแต่ตี 5นู่นนะ ก็วันนี้วิ่งน้อยหน่อยวันนี้300นิดๆนะครับ300กว่ากิโลนะครับ ถ้าถึง3 ทุ่มก็ไม่รู้ว่าจะ400หรือเปล่านะครับวันนี้น่าจะไม่ถึงนะครับวันนี้ น่าจะไม่ถึง แต่ดูรถแล้วก็เริ่มติดนะครับรถเริ่มติดแล้วเพราะว่าคนเริ่มกลับมาจากต่างจังหวัดแล้วนะครับ มาต่างจังหวัดแล้วนะครับ ยังไงนะครับ ผมเตือนอีกรอบนึงนะครับก็คือขับแท็กซี่นะครับให้สติ อยู่กับตัวเราให้มากที่สุดนะครับ เพราะว่าเราขับแท็กซี่เนี่ย เราไม่ได้เหมือนขับรถบ้านนะครับที่จะปลายทางเนี่ยตรงไปเส้นเดียวนะครับเราขับแท็กซี่เนี่ยไม่มีผู้โดยสารเราก็มองหาผู้โดยสาร ถ้ามีผู้โดยสาร เราก็ต้องตั้งสติว่าผู้โดยสารไปลงปลายทางตรงไหนถ้าท่านคิดมือลอยไปเรื่อยๆเนี่ย รับรองหลงกับชนท้ายเขานะครับ แนะนำนะครับอย่างผมเนี่ยผมไม่ได้ว่าผม โอเคนะครับตอนนี้ก็สติก็ พอไปได้นะครับ บางทีรถไม่มีผู้โดยสารก็นั่งคิดไปคิดมานะครับ ก็พยายามคิดเรื่องอื่นๆไปนะครับเดี๋ยวมันก็ลืมเนี่ยครับปลายทางข้างหน้าเนี่ยมันเป็นคลองประปานะครับเนี่ย ผมมาจากถนนงามวงวานแล้วผมจะตัดเข้าไป ถนนแจ้งวัฒนะ ถนนแจ้งวัฒนะถ้าเราวิ่งไปอย่างเงี้ยนะครับ ผมไปปุ๊บผมจะไปยูเทิร์นผมจะไปจอดตรงหน้าบิ๊กซีนะครับหน้าบิ๊กซีแจ้งวัฒนะนะครับคือได้แน่ๆครับแต่ว่าไม่รู้จะได้ไปไหนครับ จะช้าหรือเร็วนั่นก็อีกอย่างหนึ่งแต่ถามว่าชัวร์ไหม 100% ครับได้แน่นอนครับ แต่แถวบิ๊กซีเนี่ยส่วนมากเนี่ยผู้โดยสารเขานั่งก็ มิเตอร์ไม่เยอะหรอกครับ50-60นะครับบางทีก็ให้ยูเทิร์นกลับมา เมืองทองอย่างเงี้ย ไปไม่ไกลหรอกครับเพราะว่าคนมาซื้อของที่ห้างนะครับ ผมก็จะวิ่งไปเรื่อยๆอย่างนี้แหละครับเดี๋ยวผมจะไปถึงหน้าบิ๊กซีผมจะให้ท่านดูอีกรอบหนึ่งนะครับว่ารถจะจอดเต็มไหม เนี่ยครับซ้ายข้างหน้าเนี่ยมันจะเป็นโลตัสนะครับเป็นโลตัส แจ้งวัฒนะนะครับก็ไม่ค่อยมีคนหรอกครับ เงียบๆเรื่องของเรื่อง กลางเดือนด้วยล่ะครับน่าเห็นไหมครับนะเต็มหรือเปล่า ถ้าไม่เต็มนี่ผมต่อเลยนะครับ คือได้แน่นอนนะครับ ลูกค้าเนี่ยได้แน่นอนนะครับ กี่คัน1 2 3 4เข้าเลยครับคันที่5ก็จะเข้าครับเสียบเลยครับ คือเราได้แน่นอนนะครับล่อนไปข้างหน้าก็ไม่มีคนหรอกเชื่อผมเถอะ ขอจอดหน่อยนะ อย่างที่ผมเคย คุยไว้นะครับว่าคลิปก่อนเนี่ยนะครับว่า ผมจะตั้งเป้าให้มันได้วันละ1,000นะครับถึงไม่ได้วันละ1,000เนี่ยวันละ900ก็ยังดีนะครับ ถ้า900เนี่ยเราเฉลี่ยวันฟรีมาคำนวณลงใส่ตัว900ที่ไม่ได้นะครับ90 90 11ให้อยู่ในเกณฑ์เนี้ยครับสบายครับอยู่ได้ครับไม่มีปัญหาครับก็โอเคเลยแล้วครับ ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ900วันละ900 1,000เนี่ยอย่างวันนี้ก็ได้800แล้วครับ800ถึง3 ทุ่มนี้ยังไงก็ได้นะครับยังไงก็ได้ ไม่มีปัญหานะครับ แต่มันจะได้ช้าได้เร็วนะครับก็ไม่แน่ไม่นอนนะครับ ผู้โดยสารมาพอดีเลยครับเห็นไหม เนี่ย
ไป
ไปไหนครับ
ไอ้ลาดพร้าววังหินครับ
ลาดพร้าววังหินโอเคครับ จอดตรงนี้หรือว่าเข้าไปครับ จอดตรงนี้นะ โอเคครับ127 27 13ครับพี่ขอบคุณครับ ลาดพร้าววังหินนะครับ ออกจากเนี่ยครับไปจอดผมจะไปจอดตรง BTS เสนานะครับ ช้าแต่ชัวร์อย่างน้อยๆเนี่ยถ้า BTS เสนาเนี่ย หันออกไปข้างตรงหน้ามอเกษตรเนี่ย ผู้โดยสารยังไงเขาก็เรียกเราไปฝั่งทางงามวงวานแน่นอนนะครับเพราะว่า BTS เนี่ยเขามีลงฝั่งซ้ายฝั่งขวาถ้าลงอีกฝั่งหนึ่งก็จะไปแถวนวมินทร์ถ้าลงฝั่งนี้ก็คือเลี้ยวซ้ายไป เดอะมอลล์งามวงวาน บางบัวทองบางใหญ่ได้นะครับก็ถือว่าเที่ยวไกลนะครับออกวิภาวดีได้นะครับแถวนี้นะครับดีไม่ดีเนี่ยผมวิ่งไปข้างหน้าเนี่ยอาจจะมีคนเรียกอีกก็ได้นะครับนั่นคือหมายความว่า 1,000เนี่ยวันนี้เนาะสบายแล้วนะครับเดี๋ยวผมเข้าบ้านเดี๋ยวผมจะเฉลี่ยให้ท่านดูนะครับว่า หักค่าใช้จ่ายอะไรบ้างวันนี้แล้วเหลือ 1,000เนี่ย ใช้อะไรบ้างไปยังไงบ้างเติมแก๊สไปเท่าไหร่นะครับโอเคครับเดี๋ยวติดตามกันตอนต่อไปครับ เสนานี่จอดยาวเลยนะครับ จอดยาวเลยต่อไม่ได้ ต่อไม่ได้ก็ไม่ต่อครับ เนี่ยแหละครับ ตรงห้าแยกลาดพร้าวเนี่ยครับ ที่จริงไม่ค่อยมีคนนะครับเพราะว่าห้างเนี่ย เขาให้ปิด 3 ทุ่มนะครับเขาให้ปิด3 ทุ่มนะครับ แต่ถ้าท่านเนี่ยออกมาเที่ยงหรือว่า10 โมงน่ะ ท่านจะไปหาเงิน ถึงตี 1ตี 2เนี่ยให้มันได้ เป็นพันน่ะ ผมเล่นเลยเดิมพันเลยท่านไม่ได้หรอกครับ เชื่อผมไม่ได้ครับ ไม่ได้นะครับนี่ผมออกมาตี 5นะครับ อันนี้จะทุ่มหนึ่งแล้วเนี่ยก็5 6 7นะครับขับรถไป13 14 ชั่วโมงแล้วนะครับ14 ชั่วโมงแล้วเนี่ย ถึงได้แค่นี้นะถ้าท่านคิดว่าท่านจะออกมา สายๆแล้วก็เข้าบ้านดึกๆเนี่ย ไม่มีครับดึกๆยิ่งเงียบนะครับดึกๆเนี่ยยิ่งเงียบนะครับเพราะว่าคนเขาก็ไม่อยาก เข้าบ้าน ช้านะครับ ก็รู้ๆกันอยู่โควิดนะครับทุกคนนะครับ ท่านใดที่ ขับแท็กซี่ท่านลองเปลี่ยนเวลาก็ได้ท่านควงรถเนี่ยท่านลองออกแต่เช้า เข้าบ้านมืดนะครับ เนี่ยคือเวลาที่ดีที่สุด แต่ถ้าท่านออกรถมาบ่าย เข้าบ้านมืด ผมเล่นเดิมพันเลยถ้าท่านไม่ฟลุกติดเที่ยว ท่านก็ได้แค่ไม่เกิน700เล่นกับผมเลยนะครับผมกล้าคุยเลยคำนี้ถ้าท่านไม่เหมาเขานะครับ อย่างถ้าผมไปจอดแถวอะไรนะวันแรกอ่ะวันที่14แถวหมอชิด ผมไม่อยากพูดเลยครับสะพานลอยไหนสะพานลอยนั้นสองฝั่งเนี่ย มาเฟียทั้งนั้นโอ้โห ไปไม่ได้ไปไม่เป็นเลยมีแต่มาเฟียไล่นะครับ <laughs> หมอชิดเนี่ย หนักนะครับ ก็แล้วแต่เขานะครับเขาทำมาหากินแบบของเขาก็เรื่องของเขาไปนะครับ เราหากินแบบของเราแบบสุจริตก็พอแล้วนะครับ ผมทุกวันนี้ผมขับแท็กซี่ผมไม่คิดจะคดโกง ใครนะครับแต่สมัยก่อนนี้10 กว่าปีให้หลังนี่ผมทำนะครับโกงก็ไม่เยอะหรอกครับนิดๆหน่อยๆนะครับมาพูดตรงๆเลยนะครับแต่ตอนนี้เนี่ย บาปกรรมมันมีจริงนะครับอะไรก็แล้วแต่นะครับใครทำอะไรไม่ดีเนี่ย นะครับก็ท่านขับแท็กซี่เนี่ย ท่านก็หากินโดยสุจริตถึงเราจะได้น้อยแต่เราก็ภูมิใจว่าเราไม่ได้โกงเข้ามานะครับเงินโกงเข้ามามันอยู่กับเราได้ไม่นานหรอกครับเดี๋ยวมันก็ไปนะครับแต่มันจะไปแบบไหนมันอีกแบบนะครับ เชื่อผมนะครับเงินผมหาได้มาเหนื่อยๆเนี่ย ผมภูมิใจนะครับผมพยายามว่าจะเก็บเงินนะครับให้ได้วันละพันนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ คิดว่าจะหาค่าก๊าซสัก200นี่ คงยากนะครับคงยากอยู่นะครับดูเป็นเวงๆแล้วนะครับทุ่มหนึ่งเนี่ยห้างเขาปิดแล้วทางขวามือของผมนะครับ เป็นห้าง เซ็นทรัลลาดพร้าวนะครับถ้าตรงออกไป ข้างหน้าเนี่ย เป็นวิภาวดีขาออกนะครับ ก๊าซผมเหลืออยู่2ปุ่มเติมก็ประมาณ140นะครับ สบายครับวันนี้เหลืออยู่ประมาณ900 940ก็ได้นะครับ ถ้าไม่มีติดเที่ยวเนี่ยผมคุยกับท่านเนี่ยผมก็จะเติมก๊าซเลยนะครับ คงไม่คือนะครับคงไม่คือ ป่ะครับเติมก๊าซเลยครับ อันนี้สวัสดีสารนี่เป็นบริษัทเก่านะครับที่ผมเคยขับรถทัวร์แต่ก่อนเนี่ยนะครับ3 ปีให้หลังนู่นแหละ <laughs> 3 ปี2 ปีนี่แหละครับ ขับรถทัวร์มาแต่ก่อนนะครับบริษัทเมื่อกี้เนี่ย อันนี้ผมหันเข้า ปั๊มก๊าซเลยนะครับ ปั๊มก๊าซเลย แต่ว่ายังไม่สรุป ให้ท่านฟังนะครับว่า เท่าไหร่เท่าไหร่นะครับเพราะว่าเติมก๊าซเนี่ย เราไม่รู้ว่าเติมเท่าไหร่นะครับ เนี่ย รถทัวร์สวยนะครับสแกนเนียนะครับโนคัตนะครับ ขับสบายครับคันนี้ก็เคยขับมาแล้ว <coughs> เนี่ยครับ ผมยังไม่สรุปเพราะว่าผมจะเติมก๊าซกี่ร้อยนะครับกี่บาทนะครับผมเลยยังไม่รู้ว่าค่าก๊าซเท่าไหร่นะครับ แต่ผมจะไปสรุปเข้าบ้านให้ท่านฟังนะครับว่า เติมก๊าซเท่าไหร่หักแล้วเหลือเท่าไหร่เท่าไหร่นะครับ เพราะว่า กะจะเอาอีกสักร้อยคงดูท่าทางคงยากนะครับ วันนี้คงจะเข้าบ้านไวหน่อยนะครับไป ซักเสื้อซักผ้านะครับให้เรียบร้อย กินข้าวนอนพรุ่งนี้ก็อาจถ้าผมเข้าไวอย่างเงี้ยผมก็จะอาจจะตื่นแต่ตี 4ก็ได้นะครับ ถ้าเรานอนแต่หัววันเราก็ตื่นไวแต่ถ้านอนดึกเราก็ตื่นตี 5ถ้าเข้าบ้านไวก็ตื่นตี 4นะครับผมทำเกณฑ์ตัวเองอย่างนี้นะครับชิวๆครับสบายๆครับ เนี่ยครับเติมก๊าซปั๊มก๊าซ NGV ตรงนี้จะเป็นที่ แถวกำแพงถนนกำแพงเพชรนะครับกม.11นะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราค่อยไปนับตังค์ที่บ้านครับ ก็กราบสวัสดีกันตอนเข้าบ้านนะครับตอนเข้าบ้านนะครับ อันนี้ก็ทุ่มครึ่งนะครับทุ่มครึ่งแล้วนะครับ จะมาสรุปให้ฟังนะครับว่า วันนี้เหลือเท่าไหร่นะครับออกรถไปตี 5เข้าบ้านทุ่มหนึ่งแล้วกันนะครับ เติมก๊าซไปเมื่อกี้นี้เป็น150 บาทนะครับ มานับดูตังค์เหลืออยู่870 บาทนะครับ870 บาทถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีนะครับเพราะว่าวันนี้ผมวิ่งรถแค่340 กิโลนะครับเราต้องดูกิโลด้วยระยะทางด้วยว่าเราจะเหลือเงินให้เป็นพันมันคงเป็นไปไม่ได้นะครับที่ผมเหลือเป็นพันน่ะแต่ละวันน่ะผมวิ่ง420 450นะครับวันนี้แค่วิ่ง340 กิโลนะครับเหลืออยู่870ก็ถือว่าติดเที่ยวดีนะครับ แล้วก็มาพลาดจังหวะช่วง 10 โมงนะครับเอารถมา เติมน้ำยาแอร์นะครับก็เลยเวลานี้มันก็เลยเสียไปด้วยนะครับชั่วโมงกว่านะครับ ก็เลยสาเหตุที่ไม่ได้ถึงพันไม่เป็นไรครับวันนี้870ถือว่าอยู่ในเกณฑ์กลุ่มดีนะครับดีนะครับพรุ่งนี้ จะออกตี 4นะครับออกตี 4เพราะว่า วันนี้เข้าบ้านไวแล้วก็พักผ่อนซักเสื้อผ้าเสร็จก็ พักผ่อนนอนนะครับ ลงคลิปตัดต่อคลิปให้ท่านดูพรุ่งนี้นู่นแหละครับว่า จะได้ลงคลิปให้ท่านดูนะครับ <coughs> ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีนะครับ870กับข้าวก็เรียบร้อยครับ ได้กล้วยหอมมา2ลูกนะครับเพราะว่าช่วงนี้อยู่ในช่วงลีนนะครับเพราะว่าผมไม่ได้ออกกำลังกายจะกินเฉพาะไข่ข้าวสวยไข่ต้มหรือว่าไข่ปิ้ง กล้วยแค่นั้นนะครับแล้วก็นอนเลยนะครับจะไปกินข้าวหนักๆช่วงประมาณช่วงเดียวก็คือช่วง เช้านะครับ9 โมง 10 โมงนี่ก็คืออาหารบุฟเฟ่เลยนะครับจากนั้นก็มากินข้าวเลยนะครับเข้าบ้านนี่ก็คือ กินกล้วยกินไข่ปิ้งไปงั้นก็แล้วไปนะครับกินน้ำเพราะว่า อย่างน้อยๆเนี่ย ผมไม่ได้ออกกำลังกายร่างกายผมเนี่ยมันก็จะ ไขมันเยอะนะครับ เพราะว่าผมเป็นคนที่ไม่ได้ว่างั้นว่างี้นะครับ ดูแลสุขภาพด้วยร่างกายของเราด้วยแล้วขับแท็กซี่เนี่ยอะไรๆเนี่ยอย่างเราไม่ได้ออกกำลังกายอย่างนี้ก็คือมันจะ ทำหลายๆอย่างถ้าเราอ้วนแล้วมันจะลำบากเหนื่อยหอบง่ายนะครับ โอเคครับคลิปนี้ก็คงเอาไว้แค่นี้นะครับ ฝาก คิดถึงทุกท่าน FC ทุกท่านนะครับ คิดถึง FC ทางอีสานทางบ้านด้วยนะครับที่ยังไม่ได้ไปทำคลิปเกี่ยวกับ อีสานออนทัวร์นะครับ ก็นู่นแหละครับลงบ้านกลับบ้านไปบ้านนู่นแหละค่อยจะได้ทำหากินลาบเนื้อลาบก้อยให้ท่านได้ดูนะครับ <laughs> คิดถึงนะครับ FC ทางอีสานแล้วก็ทางต่างประเทศก็มีนะครับทางบ้านหรือว่า หลายๆคนนะครับ สุดท้ายนี้นะครับก็ขอให้คุณพระคุณเจ้าคุ้มครอง ทุกท่านนะครับแคล้วคลาดปลอดภัยทำอะไรก็ให้ทำมาค้าขึ้นนะครับขอให้ร่ำให้รวย คิดหวังปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้นนะครับคิดดีทำดีนะครับอาชีพขับแท็กซี่นะครับผมพูดคำเดิมนะครับว่า อย่าไปคดโกงเขานะครับมันไม่ดีมันบาปนะครับได้เงินเขามามันก็ไม่คุ้มนะครับคลิปนี้ก็คงเอาไว้แค่นี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับ แท็กซี่ไทยออนทัวร์หรืออีสานออนทัวร์ด้วยนะครับสวัสดีครับหลับฝันดีครับ